สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องธาตุและสัญลักษณ์ของธาตุนะคะ จากชั่วโมงที่ผ่านมาที่เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับธาตุมาแล้วนะคะ โดยธาตุเป็นสารบริสุทธิ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยอะตอมนะคะ ชนิดเดียวกัน จากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ ในจอนี้ก็คือตารางธาตุ ปัจจุบันนะคะเรามีการค้นพบธาตุไม่น้อยกว่า 118 ธาตุ ซึ่งเป็นธาตุที่พบตามธรรมชาติ 91 ธาตุ นอกจากนั้นเป็นธาตุที่นักวิทยาศาสตร์ได้สังเคราะห์ขึ้นมา จากตารางธาตุนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตารางธาตุนะคะ ตารางธาตุจะประกอบไปด้วย 2 หมู่นะคะ คือหมู่ A และหมู่ B หมู่ A นะคะจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ เรียกว่าหมู่ 1A ตามด้วย 2A แล้วก็จะข้ามตรงกลางนี้ไปนะคะ ตรงนี้คือหมู่ B นะคะ แล้วก็จะมาเริ่มที่หมู่ 3A ตรงโบรอนนะคะ 4A 5A 6A 7A แล้วก็ 8A ซึ่งธาตุหมู่ A จะมีทั้งหมด 8 หมู่นะคะ ส่วน 2 หมู่ที่อยู่ 2 แถวนะคะ ที่อยู่ด้านล่างนี้ก็จะเป็นธาตุหมู่ B เหมือนกับอันที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งจริงๆแล้วมันแทรกอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้จากที่นักเรียนเห็นในตารางธาตุจะเห็นว่าเรามีธาตุหลายชนิด แล้วก็แต่ละธาตุมีชื่อหรือว่าสัญลักษณ์แทนเนี่ยหลายๆแบบ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ชื่อของแต่ละธาตุกันนะคะ ตามหมู่ เดี๋ยวครูจะลองอ่านชื่อธาตุแต่ละหมู่ให้ฟังนะคะ เริ่มจากหมู่ 1A โดยปกตินะคะ เวลาท่องตารางธาตุเราจะการท่องเรียงตามหมู่เนี่ยจะช่วยให้นักเรียนจดจำหมู่และคาบของธาตุได้ดีกว่า และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ในการหาเลขมวลเลขอะตอม หรือว่าหาความสัมพันธ์หาสมบัติของธาตุแต่ละหมู่ได้ เดี๋ยวเรามาดูธาตุตัวแรกก่อนนะคะ ธาตุตัวแรกนะคะ จะเริ่มต้นที่หมู่ 1A ก็คือ H ไฮโดรเจน Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเซียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม B โบรอน Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทลเลียม C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ทิน ดีบุก Pb เลด ตะกั่ว N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As อาร์เซนิก สารหนู Sb แอนติโมนี พลวง Bi บิสมัท O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์กำมะถัน Se ซีลีเนียม Te เทลูเรียม Po โพโลเนียม F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปทอน Xe ซีนอน Rn เรดอน อันนี้เป็นวิธีการอ่านชื่อธาตุนะคะ จากหมู่ 1A ไปจนถึงหมู่ 8A อันนี้ครูท่องต่อกันเลยเนาะ โดยที่ไม่ต้องบอกว่าเป็นหมู่ใดนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการอ่านชื่อของธาตุแต่ละหมู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูเกี่ยวกับธาตุที่มีอยู่ในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ธาตุที่พบมากที่สุดในธรรมชาติเนี่ยก็คือธาตุออกซิเจนนะคะ โดยธาตุออกซิเจนเนี่ยพบอยู่ในธรรมชาติถึง 46% รองลงมาคือซิลิคอน 27% อลูมิเนียม 8.20% เหล็ก 6.30% แคลเซียม 5% แล้วก็มีโซเดียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม ไฮโดรเจน ไทเทเนียม แล้วก็ยังมีธาตุอื่นๆอีกนะคะ เพียงแต่ว่ามันมีปริมาณที่น้อยมาก ก็เลยไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่ ซึ่งออกซิเจนที่พบมากเนี่ย เราไม่ได้พบออกซิเจนอยู่ในรูปของธาตุเพียงอย่างเดียว เรายังพบออกซิเจนอยู่ในรูปของสารประกอบด้วย อย่างเช่นออกซิเจนเนี่ยเป็นองค์ประกอบของน้ำ ก็คือออกซิเจนตรงนี้ใช่ไหมคะ นอกจากนั้นออกซิเจนยังเป็นองค์ประกอบของคาร์บอนไดออกไซด์ ของทราย แล้วก็ของแก๊สออกซิเจนเองก็ตามนะคะ ที่สิ่งเหล่านี้นะคะพบอยู่ในสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลย ต่อไปธาตุออกซิเจนเนี่ยนอกจากจะเป็นธาตุที่พบในธรรมชาติจำนวนมากแล้วนะคะ ยังเป็นธาตุที่พบในร่างกายของมนุษย์มากที่สุดอีกด้วย เพราะว่าธาตุออกซิเจนเนี่ยมีความสำคัญต่อการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายนะคะ ซึ่งในร่างกายของเราเนี่ยพบปริมาณแก๊สออกซิเจนถึง 65% รองลงมาคือคาร์บอน 18% ไฮโดรเจน 10% แล้วก็ยังมีธาตุไนโตรเจน แคลเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็ธาตุอื่นๆอีกด้วยนะคะ ภายในร่างกายของเรา ในธรรมชาตินะคะ ธาตุอาจจะอยู่ในรูปของอะตอมหรือว่าโมเลกุลก็ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างของธาตุที่อยู่ในรูปของอะตอมนะคะ เราเรียนเรื่องอะตอมไปแล้วนะคะ อะตอมก็คือหน่วยที่เล็ก ของสารแต่ไม่ได้เล็กที่สุดเนาะ เพราะว่าภายในอะตอมก็ยังมีโมเลกุลที่เล็กไปยิ่งกว่านั้น แต่ว่ามันเป็นหน่วยที่เล็กที่สามารถ แทนสมบัติของสารนั้นได้ ทั้งหมดนะคะ ตัวอย่างของธาตุที่พบอยู่ในรูปของอะตอมมีอะไรบ้าง ก็มีคาร์บอนนะคะที่เราพบ อยู่ในรูปของเพชรนะคะ ซึ่งอันนี้เป็น อะตอมของคาร์บอนนะคะ ซึ่งอะตอมของคาร์บอนเนี่ยจะสร้างพันธะ เชื่อมกันอยู่ อย่างหนาแน่นนะคะทำให้ เพชรเนี่ยมีความแข็งแรงมาก ต้องใช้ความร้อน ในปริมาณที่สูงมากถึงจะสามารถทำให้ พันธะของคาร์บอนเนี่ยแยกออกจากกันได้ ก็คือต้องใช้ความร้อนสูงมากถึงจะทำให้เพชรมันเกิดการหลอมเหลวได้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือแก๊สฮีเลียมนะคะ แก๊สฮีเลียมจะต่างจาก เพชรตรงที่ อะตอมของแก๊สฮีเลียมเนี่ยมันไม่ได้สร้างพันธะกันอยู่ มันไม่ได้เชื่อมโยงกันที่นักเรียนเห็น ก็คือมันลอยอยู่ แยกตัวกันอยู่เป็นแต่ละอะตอมเลยแบบนี้นะคะ เหมือนในรูป ต่อไปนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ Cu copper ทองแดงนะคะ ทองแดงก็มีลักษณะ การจัดเรียงตัวของอะตอมที่ต่างจากเพชรแล้วก็แก๊สฮีเลียม เพราะว่า อะตอมของทองแดงนะคะจะอยู่ชิดกันมากๆเลย แบบนี้ที่เห็นในรูปนะคะไม่ได้ลอยอยู่เดี่ยวๆเป็นอะตอมเดียวนะคะ ก็คือเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบอยู่ชิดกันแบบนี้ ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างของธาตุที่อยู่ในรูปของโมเลกุลนะคะ รูปแบบของธาตุที่อยู่ในรูปของโมเลกุลเป็นอย่างไร ก็คือการที่ ธาตุนั้นนะคะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเพียงแค่อะตอมเดียว มี2อะตอมที่จับกันอยู่อย่างเช่นออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนก็มีแก๊สออกซิเจน 2 อะตอมนะคะ ที่สร้างพันธะจับกันไว้อยู่นะคะ แบบนี้ทำที่ให้นักเรียนเห็นตรงนี้ข้างบนนะคะ อันนี้เรียกว่า แก๊ส ออกซิเจน 1 โมเลกุลนะคะ แก๊สออกซิเจน 1 โมเลกุล ประกอบไปด้วย มีธาตุออกซิเจน 2 อะตอม จับกันอยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ คลอรีนนะคะ ก็จะเห็นว่าคลอรีนก็จับกันอยู่เหมือนกัน แก๊สนะคะ คลอรีน อันนี้ก็คือ 1 โมเลกุลเหมือนกัน 1 โมเลกุล มีธาตุคลอรีน 2 อะตอม แต่นี่มีทั้งหมด 4 โมเลกุลนะคะ อันนี้ก็มี 4 โมเลกุลเหมือนกัน ทีนี้โบรมีน อันนี้ก็เรียกว่าโบรมีน แก๊สโบรมีน 1 โมเลกุล มีธาตุโบรมีน 2 อะตอมที่จับกันอยู่ สุดท้ายก็คือกำมะถันนะคะ ซึ่งกำมะถันนะคะ ก็จะจับกันอยู่ นักเรียนจะเห็นว่านับอะตอมของกำมะถัน 1 2 3 4 5 6 7 8 จะเห็นว่ากำมะถันเนี่ยจะจับกันอยู่ 8 อะตอมนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูโครงสร้างของอะตอม อันนี้เราเรียนมาแล้วในครั้งที่แล้วนะคะ อะตอมเป็นส่วนที่เล็กที่สุดของธาตุที่ยังคงสามารถแทนสมบัติของสารชนิดนั้นได้นะคะ โดยภายในอะตอมนะคะจะประกอบไปด้วยอนุภาคมูลฐานอยู่ 3 แบบก็คือโปรตอนนะคะ นิวตรอน และอิเล็กตรอน โดยโปรตอนจะมีประจุเป็นบวก อิเล็กตรอนเป็นลบ แล้วก็นิวตรอนไม่มีประจุ ส่วนที่อยู่ตรงกลาง จะเรียกว่านิวเคลียส ซึ่งนิวเคลียสเกิดจากโปรตอนรวมกับนิวตรอนอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆ เป็นวงโคจรรอบนิวเคลียส ทีนี้ต่อไปเรามาดูสัญลักษณ์ของธาตุนะคะ สัญลักษณ์ของธาตุเป็นตัวอักษรย่อที่ใช้แทนชื่อของธาตุนั้นในหนึ่งอะตอมนะคะ วิธีเขียนสัญลักษณ์ของธาตุเนี่ยจะเลือกเขียนชื่อธาตุนะคะ จากชื่อในภาษาละติน ถ้ามีชื่อภาษาละตินให้เลือกใช้ชื่อภาษาละตินก่อน ถ้าไม่มีชื่อภาษาละตินค่อยใช้ชื่อในภาษาอังกฤษ โดยวิธีเขียนสัญลักษณ์ธาตุนะคะ จะเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ถ้ามีตัวเดียว ถ้ามีตัวเดียวจะเขียนชื่อ ของธาตุนั้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ แต่มันก็จะเกิดกรณีที่ ชื่อตัวแรกอักษรพยัญชนะตัวแรกเนี่ยซ้ำกัน ถ้าซ้ำกันก็จำเป็นจะต้องใช้ชื่อที่มี2ตัวอักษรก็คือให้เลื่อนไปใช้ตัวถัดไปโดยตัวที่2เนี่ยจะต้องเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ ดังตัวอย่างที่นักเรียนเห็น เช่นคาร์บอนนะคะ ธาตุคาร์บอน เป็นชื่อในภาษาอังกฤษโดยชื่อของคาร์บอนเนี่ยเขียนว่า CARBON เนื่องจากคาร์บอนเนี่ยถูกค้นพบก่อน เขาก็เลยนำพยัญชนะตัวแรกของคำว่าคาร์บอนคือตัว C เนี่ยมาเขียนเป็นสัญลักษณ์ธาตุของคาร์บอน ทีนี้ มันก็มีธาตุตัวอื่นที่ใช้พยัญชนะในภาษาอังกฤษตัว C เนี่ย เป็นชื่อเหมือนกันอย่างเช่นแคลเซียม ก็เลยทำให้ถ้าจะใช้ตัว C เป็นชื่อของแคลเซียมก็จะไปซ้ำกับคาร์บอน ก็เลยต้องใช้พยัญชนะตัวถัดมาด้วยของคำว่าแคลเซียมก็คือตัว A แต่เวลาเขียนจะไม่เขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้ง2ตัวจะเขียนแค่ตัวแรกนะคะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวถัดมาเป็นตัวพิมพ์เล็ก ดังนั้นสัญลักษณ์ของธาตุแคลเซียมก็คือ Ca แคลเซียมนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีธาตุที่ใช้ชื่อในภาษาละตินอย่างเช่น Cu copper นะคะ ซึ่งชื่อในภาษาละตินก็เขียนว่า CUPRUM นะคะ โดยใช้ตัว C เหมือนกัน ดังนั้นเขาก็เลยใช้ พยัญชนะตัวถัดมาจากตัว C ด้วยก็คือตัว U นะคะ ก็เป็นชื่อของธาตุ copper นะคะ จากการศึกษาเกี่ยวกับธาตุเมื่อกี้ที่เราเห็นในตารางธาตุซึ่งมันมีอยู่หลายชนิดมากๆนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็ทำการศึกษาสมบัติของธาตุแต่ละชนิด อะไรบ้างที่เป็นสมบัติที่สนใจศึกษาก็อย่างเช่น สถานะ การนำไฟฟ้า การนำความร้อน ความหนาแน่น การเกิดปฏิกิริยาเคมี อย่างที่นักเรียนเห็นตัวอย่างในรูปนี้ก็จะมีธาตุ Fe เหล็ก Mg แมกนีเซียม S ซัลเฟอร์กำมะถัน แล้วก็ C คาร์บอน ทีนี้เขาก็เอาธาตุเหล่านี้ที่พบในธรรมชาติมาศึกษาสมบัติ พบว่า มีสมบัติบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน นักเรียนจะศึกษาได้จากตารางกิจกรรม 4.1 นี้นะคะ ตาราง การทดสอบสมบัติบางประการของธาตุนะคะ โดยเรามีธาตุอยู่ 4 ชนิด ที่นำมาใช้ในการศึกษา 1 คือ Mg แมกนีเซียมนะคะ 2 คือตะปูเหล็กก็คือ Fe แล้วก็ ไส้ดินสอนะคะ แกรไฟต์ก็คือธาตุคาร์บอน แล้วก็กำมะถันก็คือ S ซัลเฟอร์นะคะ ทีนี้เขานำธาตุทั้ง 4 ชนิดมาศึกษาสี ความวาว ความเหนียว เปราะ การนำไฟฟ้า แล้วก็การทำปฏิกิริยากับกรด ก็คือน้ำส้มสายชูนะคะ จากตารางจะสังเกตได้ว่า แมกนีเซียมกับตะปูเหล็กเนี่ยมีสมบัติ ที่ เหมือนกัน ก็คือ มีความวาวเหมือนกัน ผิวมีความวาว เหนียวเหมือนกัน นำไฟฟ้าได้เหมือนกัน และเมื่อนำไป ทำปฏิกิริยากับกรดพบว่าจะเกิดเป็นฟองแก๊สขึ้น อันนี้คือสิ่งที่แมกนีเซียมกับตะปูเหล็กมีเหมือนกัน และเรายังพบอีกว่า คาร์บอนหรือว่าแกรไฟต์เนี่ยกับกำมะถันมีสมบัติที่เหมือนกันนะคะบางอย่าง เช่นความวาวเนี่ยพบว่า ทั้งไส้ดินสอและกำมะถันเนี่ย ไม่มีความวาว และยังเปราะเหมือนกัน ไปพิจารณาที่การนำไฟฟ้าพบว่าทั้งแกรไฟต์และกำมะถันเนี่ยไม่นำไฟฟ้า เมื่อนำไปทดสอบกับกรดก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ดังนั้นแกรไฟต์กับกำมะถันก็เลยมีสมบัติที่เหมือนกันนะคะ แสดงว่าสารเนี่ย ก็จะแยกออกเป็น2หมู่นะคะ อันนี้เป็นอันที่ 1 อันนี้เป็นอันที่ 2 อันนี้แยกตามสมบัติจะแยกออกได้2หมู่ ทีนี้ ธาตุที่เราพบในธรรมชาติก็มีมากมายหลายชนิดเหมือนกันใช่ไหมคะ มีหลายธาตุ เราก็มาจำแนกตามสมบัตินี้ การจำแนกธาตุตามสมบัติคล้ายๆในตารางนี้ก็เลยทำให้ เราสามารถจำแนกสารออกมาได้ 3 ประเภท คือโลหะ อะโลหะ และกึ่งโลหะ เดี๋ยวเราจะมาดูสมบัติของธาตุชนิดแรกก่อนก็คือโลหะ โลหะหรือว่าเมทัลนะคะ โลหะเนี่ย จะมีสมบัติที่ เหมือนกันเลยก็คือผิวจะมันวาว มีความเหนียว แปลว่าอะไร แปลว่าสามารถดึงหรือยืด ให้เป็นเส้นได้ หรือว่าทุบให้เป็นแผ่นบางๆได้นะคะ มีความเหนียว นอกจากนี้ยังสามารถนำไฟฟ้าและความร้อนได้ดี มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูง ความหนาแน่นมากกว่าอโลหะ โดยลักษณะของธาตุโลหะเนี่ย จะอยู่ชิดกันเรียงชิดกันเป็นระเบียบเหมือนที่เห็นในรูปนี้นะคะ เป็นรูปอะตอมของโลหะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ โลหะเนี่ยจะมีสถานะเป็นของแข็ง เกือบทั้งหมดเลยจะมีสถานะเป็นของแข็ง ยกเว้นอยู่ 3 ธาตุคือปรอท ซีเซียม แล้วก็แฟรนเซียมนะคะ ซึ่งจะมีสถานะเป็นของเหลว อันนี้ถ้านักเรียนจำไว้เนาะ ก็จะมีประโยชน์ ในการศึกษา ที่สูงขึ้นไปนะคะ ทีนี้มาพิจารณาการทำปฏิกิริยากับกรด เมื่อกี้ที่เราดูในตารางจะเห็นว่า เมื่อ เหล็ก ทำปฏิกิริยากับ แมกนีเซียมทำปฏิกิริยากับ กรดจะทำให้เกิดเป็นแก๊สขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นสมบัติของโลหะ ก็คือเมื่อโลหะทำปฏิกิริยากับกรดนะคะ จะได้แก๊สไฮโดรเจน อันนี้ก็ ถ้าจำได้ก็จะมีประโยชน์เหมือนกันนะคะ เอาไว้บอกสมบัติของ โลหะได้ ธาตุต่อไปนะคะก็คือธาตุพวกอโลหะ อโลหะจะมีสมบัติตรงกันข้ามกับโลหะทั้งหมดเลย โดยอโลหะสามารถพบได้ทั้ง3สถานะ แต่ถ้ามันมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ มันจะมีความเปราะ ผิวจะไม่มันวาว แล้วก็มีความหนาแน่นจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำ ยกเว้นอยู่1ธาตุคือคาร์บอนจะมีจุดหลอมเหลวและจุดเดือดสูง และถ้าอยู่ในรูปของแกรไฟต์เนี่ยจะนำไฟฟ้าได้ ธาตุบางครั้งเราก็พบอยู่เป็นอะตอมเดี่ยวๆ หรือ ธาตุอโลหะนะคะ บางครั้งเราก็พบอยู่เป็นอะตอมเดี่ยวๆ หรือบางครั้งก็อยู่พบว่าอยู่รวมกันเป็นโมเลกุล อย่างเช่นโมเลกุลของออกซิเจนที่เรายกตัวอย่างไป ออกซิเจนนะคะ ก็จะจับกันอยู่ 2 ตัว ซึ่งออกซิเจน 1 โมเลกุลประกอบไปด้วย ธาตุออกซิเจน 2 อะตอม อันนี้เป็นสมบัติของอโลหะ ทีนี้เหลือ ธาตุ อันสุดท้ายก็คือธาตุกึ่งโลหะ คำว่ากึ่งนี้ ก็คือแปลความหมายได้ว่าธาตุชนิดนี้ มีสมบัติ ทั้งมีสมบัติเหมือนกับโลหะและอโลหะ สมบัติเหมือนทั้งสองอย่างที่พูดมาก่อนหน้านี้เลย อย่างเช่น ธาตุอโลหะเนี่ย จะนำไฟฟ้าคือ ที่สภาวะปกติจะนำไฟฟ้าได้ไม่ดีแต่จะนำไฟฟ้า ได้ดี นำไฟฟ้าได้ดี เมื่ออุณหภูมิ สูงนะคะ ธาตุซิลิคอนนะคะ เป็นของแข็งสีเงินมันวาวเหมือนโลหะอันนี้คือสมบัติของมัน สมบัติมันวาวเนาะเหมือนโลหะ แต่ มันมีความเปราะ เหมือนอโลหะเนี่ยแสดงให้เห็นว่าสมบัติของซิลิคอนมีสมบัติบางอย่างที่เหมือนกับโลหะและสมบัติบางอย่างที่เหมือนกับอโลหะ เราก็เลยเรียกธาตุที่มีสมบัติแบบนี้ว่าเป็นธาตุกึ่งโลหะนะคะ เหมือนกันกับธาตุโบรอนที่เห็นนะคะในรูปนี้โบรอนจะเป็นของแข็ง และมีความเปราะ เหมือนอโลหะอโลหะมันก็จะมีสมบัติก็คือมีความแข็งแต่เปราะนะคะ ส่วนจุดหลอมเหลว จุดหลอมเหลวของโบรอนสูง เหมือนโลหะ ก็แสดงให้เห็นว่าธาตุโบรอนก็มีสมบัติบางอย่างเหมือนโลหะสมบัติบางอย่างเหมือนอโลหะก็เลยเป็นธาตุกึ่งโลหะนะคะ ตารางนี้นะคะเป็นตารางเปรียบเทียบสมบัติของโลหะอะโลหะและกึ่งโลหะ พิจารณาการนำไฟฟ้านำความร้อนจุดหลอมเหลวและ จุดหลอมเหลวจุดเดือดและลักษณะผิวพบว่า ถ้าเป็นธาตุโลหะเนี่ย จะทำได้ดีในทุกๆสมบัติอย่างเช่นการนำไฟฟ้าและความร้อนเนี่ยก็สามารถทำได้ดี จุดหลอมเหลวและจุดเดือดก็สูง ยกเว้นอยู่อย่างหนึ่งนะคะก็คือปรอท ผิวมีความมันวาวทีนี้ถ้าเป็นอโลหะ โลหะจะมีสมบัติตรงข้ามกัน กับ อะโลหะจะมีสมบัติตรงข้ามกันกับโลหะเช่นการนำไฟฟ้าและความร้อนก็คือไม่นำเลยไม่นำไฟฟ้าและความร้อน หรือถ้านำก็จะนำได้น้อยนะคะนำความร้อนจุดหลอมเหลวและจุดเดือดก็ต่ำยกเว้นคาร์บอนนะคะ ส่วนผิวก็จะมีผิวด้าน สุดท้ายคือธาตุกึ่งโลหะธาตุกึ่งโลหะนะคะอันนี้เขาจะใช้คำว่าบางชนิดเนื่องจาก มันมีสมบัติบางอย่างเหมือนโลหะสมบัติบางอย่างเหมือนอโลหะดังนั้นบางชนิดก็นำไฟฟ้าได้บางชนิดก็นำไฟฟ้าไม่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะสมบัติของกึ่งโลหะ โดย การนำไฟฟ้าเนี่ยถ้านักเรียนจำได้เมื่อกี้เขาบอกว่าธาตุกึ่งโลหะจะนำไฟฟ้า ได้ดี ที่อุณหภูมิ ก็คือ T ที่อุณหภูมิสูงจะนำไฟฟ้าได้ดีนะคะ เนื้อหาเรื่องธาตุนะคะก็จะมีเนื้อหาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวครั้งต่อไปครูก็จะสอนเกี่ยวกับธาตุ ที่มีสมบัติบางอย่างเนาะที่เป็นสมบัติเฉพาะที่นักเรียนควรทำความเข้าใจ วันนี้เนื้อหาเรื่องธาตุก็จบลงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ